หมู่ห้าครับ อ่าหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งมาแล้วยังหมู่หนึ่ง
บ่าวยองมายัง บ่าวเด่น
อ่าเบาหยอง
บ่าวเด่นมาเลยหมู่หนึ่ง
อยากเกี่ยงกันโอ้เบาเฮงเบาน้องเบาหยอง เบาเด่น <laughs> อ่าทดสอบครับทดสอบ อ่าเชิญครับ
เก่งเก่งยังไง
ผู้หญิงมาแล้วนะครับส่งสุภาพสตรีครับเข้าแข่งขันนะครับสำหรับ หมู่ที่
หมู่เก้าสู้ๆครับ
ครับ
หมู่ที่สามนะครับ อันนี้หมู่สองอ่าหมู่สองหมู่หนึ่งครับหมู่หนึ่งมาหรือยังเอ่ยหมู่หนึ่งเบาเฮงเนาะ ใช่ไหมพี่ อ่าเบาเฮงลงเองนะครับ หมู่ห้าครับหมู่ห้าผู้เล่นแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับผู้หญิงก็ได้นะครับ เชิญครับหมู่ห้าครับ หมู่สี่ครับหมู่สี่เชิญครับผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะครับ ก็ฟังเสียงกองเชียร์อนุญาตให้เชียร์ครับให้บอกหมู่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
หรือขวาครับ
ครับผม
อย่ายุให้ไปตีข้างๆกันนะครับเดี๋ยวจะโดนกัน
เวลาเหวี่ยงไม้นะครับเวลาเหวี่ยงไม้จะเหวี่ยง
ให้
โอ้ยมันจะหายใจออกหมด
ขุนช้างบ่โอ้ยขุนช้างสู้สู้
ครับผมดูเบาเฮงไม่ยอมมองปิ๊บเลยมองไปทำไมหมู่สาม เขาให้ตีปิ๊บก็ไม่ได้ไปตีหม้อ
เห็นปะ
ก็ตอนนี้คู่แข่งขันที่น่ากลัวที่สุดน่าจะเป็นหมู่ห้านะครับขุนช้างนะครับ ผ่านการตีเมืองมาแล้ว <laughs> หลายเมือง แค่ส่งผมก็กินขาดแล้วครับ
ขุนช้างสู้
อ่ายื่นยื่นกระบองยื่นกระบองให้จับครับอ่ายื่นกระบองให้จับนะครับ เราต้องหมุนก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวจะหมุนตัวประมาณห้ารอบนะครับเพื่อโชว์ความงามและความสวยของ ผู้เข้าแข่งขันนะครับ กองเชียร์สามารถเชียร์ได้นะครับเชียร์บอกผู้เล่นนะครับว่าอยู่ทางทิศไหนนะครับ
ย้ำกฎกติกาอีกครั้งหนึ่งนะครับห้ามตีเหวี่ยงนะครับให้ตีลงตรงๆอย่างเดียวนะครับห้ามเหวี่ยงครับเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาห้ามเหวี่ยงนะครับ
ใช่ครับ ห้ารอบ แหมผมชอบหมู่ห้าจริงๆเลย ทำไมเกตติ้งถึงดีจัง อ่าเดินเดิน เดิน
คุณช้าง
ครับเดินครับเดิน
ตัวจะตีเร็วแท้
เดินครับเดินเดินเดิน กองเชียร์ระวังนะครับกองเชียร์ระวังระวังกระบองจะโดนนะครับ ต้องเอาปี๊บตัวเองนะครับต้องเอาปี๊บตัวเองนะครับต้องปี๊บตัวเองนะครับ ต้องปี๊บตัวเองนะครับต้องปี๊บตัวเองอาโดนแล้วอาโดนแล้วครับ อาจบเกมจบเกม อาและสี่กับมือหมู่สองนะครับ
เก่งเก่งดึงแขนไปดึงแขนไปเตะเลย
หายไปไหนอ่ะ เอาเฮง อ่าต่อไปครับเชิญหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปดหมู่เก้าแล้วก็อบตนะครับ
ขุนช้างครับมันขุนช้างครับผมแพ้เขาครับ
อ่าเชิญครับ หมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปดหมู่เก้าแล้วก็อบตนะครับเชิญครับ <laughs> อ่าเชิญครับตัวแทนครับหมู่ละหนึ่งท่านนะครับ ยังเซอยู่
ขุนช้างแพ้ ขุนช้างแพ้พี่
<laughs> อ่ามาครับ หมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปดแล้วก็หมู่เก้านะครับ อ่าเดี๋ยว อ่าถือกระบองไว้ถือกระบองไว้เดี๋ยวจะมีคนมาผูกผ้าให้นะครับ
ได้ที่ไหน
หมู่เก้าลงหรือยัง
ได้ที่ไหนได้ที่ไหน
จะส่งพายมาหมู่เก้าลงแล้วพี่กะ
ได้ที่ไหน
ที่ได้จะได้บ่หูเลย
ยูน
คุณสร้างได้คุณสร้างมันคุณสร้างไหนวะ
อบตอบต
บ่หูเลย พี่ตาเบิดเลย
พี่โม ไหนพี่โมอ่ะ โบกมือบายบายตลอดเลย หมู่แปดครับ หมู่แปด อ่าดูหมู่แปดอันนี้หมู่นี่หมู่เจ็ดหมู่เจ็ดครับ หมู่เจ็ดอยู่ไหนเอ่ยผู้หญิงก็ได้นะครับสุภาพสตรีนะครับ สุภาพสตรีก็ได้นะครับผู้ชายก็ได้นะครับ เชิญครับเมื่อกี้เห็นอยู่เยอะแยะเลยมามานานาพี่ยุพินมาตามมาครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาพี่โฮมผูกให้น้องด้วยเอาผูกเลย
ครับผมอ่าลุงห้อมห้องปิดผาแล้วครับผมนักกีฬาเฮา
พี่ตาตีปีบครับ อันนี้ของ
สุดยอดครับลุงโฮม
โมโหครับ
โอ้ยสาวหลังเฮา สาวหลังเฮาสาวหลังเฮา
จ้าเห็นไหม
ครับ
อ๋อกองเชียร์กองเชียร์ห้ามอยู่ใกล้เกินห้าเมตรนะครับอ่า
นี่
ตะโกนบอกได้ตะโกนบอกได้แต่ห้ามอยู่ใกล้เกินห้าเมตรครับอ่าเช็คระยะตัวเองด้วย
หมู่ไหนหมู่ไหน
นะครับ
แปดครับแปดครับ
เดี๋ยวจะเอาเปรียบกันเกินไปนะครับฟังเสียงได้แต่ห้ามไปกระซิบใกล้ๆอันตรายนะครับเดี๋ยวผู้เล่นเหวี่ยงไม้ไปจะโดนตัวท่านเองนะครับ
หมู่แปดอ่ะ สู้ไหม สู้อ่ะ อันนี้หมู่ไหนหมู่ไหน
เก้าหมู่เก้า
สู้ปะ
อ่าหมุนหรือยังหมุนหรือยังเอาหมุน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  อ่าหมุนห้ารอบอ่าเพื่อความสมดุลของร่างกายนะครับ อ่า เพราะ <laughs> โลกเราหมุนรอบตัวเองนะครับเราก็ต้องหมุนรอบตัวเองบ้างอ่าเดี๋ยวจะหายซะก่อนหนึ่งสองสาม อ่าเชิญครับเชิญ จะอยู่ใกล้ครับน้องออกห่างหน่อยน้องน้องหนูหนูออกห่างเลยครับเดี๋ยวจะโดนตีเอานะครับ อ่าหมู่เก้าไปแล้ว หมู่เก้าเบอร์เก้า ฮะโดนแล้วเหรอ โอ้พี่เด่นเก่งจัง อ่าได้ผู้เข้ารอบแล้วนะครับ อาตีให้โดนอ่า อาโดนอาคนที่ตีโดนก่อนหมู่เก้านะครับแล้วก็โอ้ทีมอบตเข้ารอบโอ้ไม่อยากเชื่อ แอบไม่ได้พี่เด่นมาชุบชีวิต อ่าคงไม่ได้ติดอันดับของเขานะครับนี่ อาเชิญครับ
ครับเดี๋ยวไปเบิ่ง
ที่เข้ารอบเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เดี๋ยวยังไปเบิ่งกองเชียร์ครับผม
หมู่ไหนเนาะผมลืมเลย
ไปยังไง
ฮะ หมู่อะไรเมื่อกี้
กองเชียร์ไปแล้วกองเชียร์
รอบแรกอะพี่ สี่กับสองเนาะอ่าสี่กับสองครับอ่าเชิญครับสี่กับสองอ่าจะเปลี่ยนผู้เล่นก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับสี่กับสองนะครับ อ่าสองตรงนี้สองอ่า
เอ้า เอาอบตโบไม่ให้อยู่หมู่ห้าบ่
เอา หมู่เดียวกันหมู่เดียวกัน
คนละคนกันหรือเปล่านี่
หมู่เดียวกัน
โอ้หมู่เดียวกันวะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สองสี่เก้าแล้วก็
สวัสดีครับมีปัญหาอะไรน้องออกมาเลย
อบต
ออกไปไม่ได้ออกไปไม่ได้
บ่
ติดตะข่ายอยู่
สองสี่เก้า
มัน มันมีปล่องขาดอยู่ไม่ใช่บ่
สี่ทีมนะครับสี่ทีมสี่ทีม
ครับเนี่ยกองเชียร์มาเชียร์กีฬาอบตครับผม
สองสี่เก้าแล้วก็ทีม
กฎหมายมันมีช่องโหว่ตะข่ายจะมีปล่องขาดนี่
พนักงานนะครับ
เนี่ยเอ้ย
อ่ารอบนี้จะยากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ <laughs> เรา
ว่าแต่หมู่หาศิษนะนะคุณสั่งเขา
เราจะไม่บอก
โอ้ยฟุตบอลพัฒนาฟุตบอลกับพ่อแล้ว
เดี๋ยวต้องให้อบตโบเขาไป อบตโบสู่เขาเด้อ
สุดยอดสุดยอด ไปไปเอาผู้สาวบ้านลาดเนี่ยน่ะนะ
ใคร
บอกเขาแน่อย่านั่งอ้าหลายนั่นนั่นนั่นยิ้มมุมนั่นน่ะ
บอปล่อยเขาไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเองนะครับ
ครับ พี่น้องไอ้เฮากับมาเบิ่งกองเชียร์กัน
อ่าหมุนรอบตัวเองครับอ่า
กองเชียร์ข้างสนามอบตตะเคียน
หมุนรอบตัวเองนิดนึง
ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผม
อ่าครับ
เป็นการแข่ง
อ่าหมุนรอบตัวเองนิดนึง
พี่ลีครับ
เมื่อกี้เล็งถังอยู่ตรงไหนเดินไปตรงๆนั่นแหละเจอแน่นอนนะครับ
พี่ พี่ลีครับอันนี้เป็นการแข่งกีฬาอะไรของอบตตะเคียนเราครับ
เดินตรงกลางเลย
ปี
อ้าวฟังเสียงนกหวีดครับหนึ่งสอง
ปิดตาตีปิ๊บ
ครับครับแต่ปีไม่มีเลยใช้ถังสีครับ
ครับผมโอเคครับผม
ถังอยู่ไหนถังอยู่ไหน อยู่ไหนถึงแล้วครับถึงแล้วตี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  โอ้ย อาหมู่เก้าที่หนึ่งพี่เด่นที่สองแล้วก็หมู่สองที่สามนะครับก็สุดท้ายเป็นใหม่ดงเย็นนะครับผม อ่าจบไปแล้วนะครับ ออกมาจะอู้ อู้ตีหนักแต่ อ่าได้ผู้ชนะเลิศแล้วนะครับหมู่เก้าอบต หมู่สองแล้วก็หมู่สี่นะครับ
ครับผมก็เป็นการแข่งขันกีฬายังก็บอกบอกเอง
กีฬาอบตครับ
กีฬาอบตบอลมันนี่ไหมนี่
อ่าต่อไปเดี๋ยวจะชมเกมในครึ่งหลังนะครับ
อ๋อพี่ตาตีปี
ฟุตบอลหญิงนะครับ
โอ้พี่น้องเฮามาหลายครับผมนี่อบตตะเคียนเฮา สู้สิจ้าสู้จ้า
แล้วครับ
เอ้ยแหลมแหลม พี่กีฬาส่งชิมแชงจากไหนรุ่นหมู่หมู่ไหน
รุ่นหมู่สามค่ะ
สู้สู้สู้พี่สู้สู้หน่อย โอ้นักกีฬา ครับผมมื้อนี้ก็เป็นการ วางเป็นกีฬาเตะปี๊บกันครับผมเดี๋ยวผมก็สิไป คารวะท่านนายก ครับ ท่านอันนี้ครับผมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงครับผม ครับผม นายกสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผู้กองสวัสดีครับ ครับผมเพิ่นมาเปิดงานกับนายกเขา
สำหรับคู่ต่อไปก็เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับ เป็นประเภท สามสิบห้าปีนะครับนะครับคู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวให้พร้อมด้วยแล้วกันนะครับประเภทประชาชนชายจะเป็นคู่สุดท้ายนะครับระหว่างสกลหมู่ที่สองพบกับร่มราชนะครับ นักกีฬาเชิญลงทำการแข่งขันได้เลยนะครับตอนนี้ผู้ตัดสินพร้อมแล้วนะครับ
ครับผมสำหรับกีฬาตีปี๊บ กีฬาตีปี๊บก็จบไปแล้วครับผม
ครับผม
ได้ที่ไหนครับ
ได้ที่สองครับ
เอาครับขอจบเพียงเท่านี้เนาะ
ครับผม
ได้ยังได้ยังขนมห่อนสองลูก
พอครับโอ้เดี๋ยวเขามาท่านให้เขามาท่านให้ อืม <laughs> คืออยู่คืออยู่
โอเคเนาะ
ครับผมกินข้าวน้ำกันด้วยครับ ข้าวเที่ยงน้ำกัน
อ่าเป็นเป็นการในพักนี่เล็กกว่าเนาะกีฬาเตะปี๊บ เป็นยังคือตีบ่บ่ถือทีนึงนะเขา
โอ้ยน้อง
ไม่ได้ได้แล้วจะเปิดเครื่องเสียงไอ้นายมึงขึ้นอีกไหมมันอีกไหม ทีมงานรถใจเยอะ
ครับผมวันนี้ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมแล้วก็ ขอฝากติดตามผลงาน ขอฝากติดตามผลงานของการเตะบอลอบตกีฬาอบตตะเคียนครับผมกีฬาต้านยาเสพติด ตะเคียนองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนหมู่หนึ่งตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผม ขอฝากติดตามผลงานแล้วกัน ครับผมสำหรับการ กีฬา เตะปี๊บเนาะเมื่อกี้เนาะสำหรับพานี้เตะปี๊บ
ปี๊บแต่ปี๊บบ่มีห่อทั้งสีแท่น
ทั้งสีแท่น
ครับ
เอาคุณเลยไงไม่ได้บอกพันลิตรไหม
ไปเสียวมาให้บ่ดิ
ก็จะจักแล้วเนาะก็
ผมบ่มีเนาะ
แต่ทั้งหน่อยยังตีบ่ถือ
บ่เด่นนะ
เออเอาทั้งไงตีถือเลย
อยากอยากตั้งแห้งบ่อยู่ตั้งแต่นี่
ครับผมกับปิดการแข่งขันการกีฬาของการเตะปี๊บแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอสวัสดีครับ
ชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับ